ด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ได้มีการลงพื้นที่อำเภอแม่อายครับติดตามสถานการณ์น้ำในลำน้ำกกที่เป็นสภาพเสื่อมโทรมจากการปนเปื้อนสารโลหะหนักครับ นายศิวกรบัวป้องรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้ลงพื้นที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำกกเสื่อมโทรมจากสารปนเปื้อนโลหะหนักโดยร่วมกับนางสลิลยาคำพาแก้วในอำเภอแม่อายสาธารณสุขอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการเก็บตัวอย่างน้ำเพิ่มเติมจำนวน สี่ จุดก็คือที่บริเวณอาคารท่าเรือสะพานท่าตอนบ้านวังไผ่บ้านป๊อกป่ายางและบ้านผาใต้ตำบลท่าตอนและมีการตรวจสอบบ่อน้ำตื้นที่ติดกับแม่น้ำกกในพื้นที่บ้านใหม่หมอกจามหมู่ที่ แปด ตำบลท่าตอนและบ้านแม่เมืองน้อยขออภัยครับบ้านแม่เมืองน้อยหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลแม่นาวางที่อยู่ห่างจากแม่น้ำกกประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตรซึ่งก็ตรวจพบสารโลหะหนักเช่นเดียวกันครับ
พร้อมกันนี้ได้มีการประชุมหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำแม่กกเสื่อมโทรมนะคะ โดยรับฟังปัญหาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องที่ผู้บริหารท้องถิ่น และนำเสนอนวัตกรรมตรวจวัด และปรับปรุงคุณภาพน้ำ โดยศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ พร้อมกับมีข้อสั่งการให้เพิ่มระยะของการสำรวจบ่อน้ำผิวดิน ห่างจากลำน้ำกก สามร้อย เมตร ตลอดเส้นทางของลำน้ำ เพื่อจัดกลุ่มน้ำ นำตัวอย่างเข้าตรวจสอบหาสารโลหะหนัก เร่งเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชน โดยการกระจายน้ำดื่มที่ผลิตจากรถผลิตน้ำดื่มเคลื่อนที่ ให้ครอบคลุมประชาชนผู้เดือดร้อน เพิ่มความถี่ในการตรวจหาสารปนเปื้อน ในด้านการเกษตรประมง แหล่งน้ำในพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดสารปนเปื้อน ให้จัดจุดแจ้งข้อแนะนำการปฏิบัติตน รวมถึงแจ้งผลตรวจหาสารโลหะหนัก ให้ประชาชนในพื้นที่ได้รับทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ